เอาละค่ะมาถึงช่วง Interview with expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับในเด็กนะคะ จะมีอันตรายขนาดไหนนะคะ มีวิธีป้องกันอย่างไรค่ะ รายการ สามสิบเจ็ด องศานะคะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงระพีพร หล่อชัชวาลกุลค่ะ ท่านเป็นกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็คงต้องถามอาจารย์ก่อนนะครับว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
การรับประทานอาหารของเด็กเนี่ยใช้อะไรที่มันดูแล้วเนี่ยอาจจะมีไขมันมาก
อืม
ที่เวลากินเข้าไปแล้วมันเข้าไปอยู่ในตับได้ยังไง
คือร่างกายของเราอะค่ะ ถ้ากินไปสะสมในปริมาณมากๆ
ครับ
หรือมากเกินความต้องการของร่างกายที่เอาไปใช้ แล้วก็ปัจจุบันนี้เด็กเขาใช้พลังงานน้อยอะค่ะ
ครับ
เพราะนี้ไขมันแล้วก็รวมกับพลังงานจากผลพวกแป้งน้ำตาลนะคะ
ครับ
ที่สะสมเกินไปเกินความจำเป็นของร่างกายอะค่ะ ตรงนั้นเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นตัวไปเป็นสารตั้งต้นตัวหนึ่งซึ่งไปเก็บอยู่ในเซลล์อะค่ะซึ่งในเซลล์ส่วนหนึ่งก็จะมีเซลล์ตับร่วมด้วยนะคะ
อืม อ๋อครับ
อืม
หมายถึงอย่างอื่นมีด้วยแต่ว่าอยู่
แล้วฉัน
ใช่ค่ะ
ในตับนี้ด้วยเป็นตัวสำคัญ
ค่ะ คือ
ครับ
อืม
ร่างกายก็จะเอาสารอาหารที่เหลือเก็บเหลือใช้ที่ร่างกายใช้ไม่หมดอะค่ะไปเปลี่ยนไปเป็นเช่นไกลโคเจนในตับ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะไปสะสมที่เซลล์ไขมันอื่นๆ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเซลล์ไขมันอื่นๆนั้นก็จะมีตับเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืม
อืมแล้วหลักๆสำคัญนี่คือเรื่องของอาหารการกินอย่างเดียวป่ะคะอาจารย์ที่ที่มันจะไปพอกที่ตับหรือว่ามันมีส่วนอื่นหรือเปล่าคะที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้เหมือนกัน
เป็น คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าการศึกษาเนี่ยค่ะก็คือการที่มีภาวะไขมันพอกตับอะค่ะมักจะสัมพันธ์โดยตรงกับภาวะดื้ออินซูลินด้วย ซึ่งดื้ออินซูลินเนี่ยค่ะก็จะแล้วแต่ว่าเด็กเนี่ยมีภาวะอ้วนหรือเปล่าหรือไม่อ้วน
อืม ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่มักจะอ้วนเกือบเอ่อเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นภาวะเด็กอ้วนนะคะแล้วอ้วนที่เป็นก็จะเป็นอ้วนระดับแบบรุนแรงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีภาวะดื้ออินซูลินร่วมด้วย
อืม
แล้วก็มีภาวะพวกไขมันสูงร่วมด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีภาวะของพวกประเภทของเอ่อความดันโลหิตสูงได้อะค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความผิดปกติรวมๆของทางด้านเมตาบอลิซึมของร่างกายอะค่ะ
อ๋อ
มากันเป็นชุดเลย
ค่ะ
ก็คือที่เห็นได้ชัดก็คือเด็กเด็กที่มีภาวะของการอ้วนผิดปกติก็คือเป็นโรคอ้วนนั่นเลยใช่ไหมคะแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีบางส่วนก็คือไม่อ้วนก็เป็นได้เหมือนกันแล้วเราจะ
นะ อืม
ค่ะ
สังเกตยังไงได้อะคะแล้วเป็นเพราะอะไรอะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือในกลุ่มนี้ค่ะก็จะอย่างที่บอกว่ามีความผิดปกติทางด้านการเผาผลาญพลังงานหรือเมตาบอลิก
อืม
ครับ
ก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็นพวกเบาหวานนะคะหรือเป็นเขาเรียกภาวะดื้ออินซูลิน
ค่ะ
ซึ่งในเด็กเนี่ยอาจจะไม่มีภาวะเบาหวานตั้งแต่เล็ก อาจจะเป็นภาวะเริ่มดื้อ
ค่ะ
ครับ
อินซูลินแล้วอะค่ะอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่มีประวัติในครอบครัวทางด้านกรรมพันธุ์นะคะก็ในเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นได้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็การได้รับยาบางชนิดที่ทำให้ไขมันเนี่ยไปสะสมในตับเพิ่มขึ้นได้อะค่ะ
ค่ะอืม
ครับแล้วทีนี้อ้วนกับดื้ออินซูลินเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหน
ดื้ออินซูลินนะคะก็คือตัวที่เอาพลังงานของน้ำตาลนะคะไปสลายอะค่ะก็คืออินซูลินเพราะฉะนั้นเมื่อภาวะมีภาวะดื้อเกิดขึ้นร่างกายก็จะสลายน้ำตาลในตรงนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็
ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือจะไปสร้างเป็นพลังงานแล้วก็เก็บสะสมในตับเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือกลุ่มใหญ่ๆก็จะเป็นกลุ่มนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้ระยะเวลาของการสะสมเนี่ยนานไหมคะ
คือแล้วแต่แล้วแต่เด็กแล้วแต่คนด้วยอะค่ะเพราะว่าจริงๆบางบางคนเนี่ยค่ะอย่างเช่นเด็กที่เคยอ้วนมากๆอะค่ะเคยมาตรวจก็คือสี่ขวบอัลตราซาวด์ก็เจอแล้วว่ามีภาวะไขมันพอกตับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็มีอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ขึ้นอยู่กับภาวะความรุนแรงซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะสัมพันธ์กับอ้วนแบบระดับชนิดดัชนีมวลกายของเด็กอะค่ะมากกว่าสามสิบนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
จะเป็นค่อนข้างอ้วนมากๆไม่ได้แค่ท้วมคืออ้วนรุนแรงเลย
ค่ะ ค่ะแล้วอาการที่เกิดล่ะคะ
อืม
อาการคือแล้วแต่อะค่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยคืออาการของไขมันพอกตับอะค่ะจะแบ่งเป็นตามระยะนะคะระยะแรกเนี่ยถ้าไขมันพอกตับธรรมดาอาจจะไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นก็จะเป็นเด็กเหมือนปกติแค่อ้วนๆธรรมดานะคะแต่ถ้าเมื่อเซลล์เนี่ยไขมันเนี่ยเริ่มสะสมจนมากเกินไปเซลล์ตับตรงนั้นก็จะเริ่มมีการอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเริ่มมีภาวะตับอักเสบได้เช่นเดียวกับคนที่เป็นจากเหมือนผู้ใหญ่อะค่ะที่เป็นภาวะตับอักเสบจากไวรัส
ครับ
บี ไวรัส ซี หรือเป็นจากแอลกอฮอล์
อืม
อืม
ก็จะเริ่มมีอาการอ่อนเพลียง่ายนะคะ
ค่ะ
มีอาจจะมีตัวตาเหลืองมีบ่นจุกแน่นท้องแล้วก็เด็กก็จะดูแบบเพลียๆค่ะไม่ค่อยมีแรงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืมครับ
ค่ะอีกระยะนึงก็จะเป็นระยะที่หลังจากเซลล์ตับอักเสบไปเรื้อรังอะค่ะเซลล์ตับก็จะเริ่มมีพังผืดเกาะแล้วก็จะเป็นเซลล์ตับ
ค่ะ อืม
อืม
ก็จะเริ่มแข็งก็จะเป็นภาวะตับแข็งในระยะ
ค่ะ
อือฮึ
สุดท้าย
อ๋อ อันนี้ก็คือเรียกว่ารุนแรงสุดแล้วใช่ไหมแล้วแต่ละระยะล่ะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาในการที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยนานแค่ไหนอะคะอาจารย์
คืออันนึงก็คือขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกว่าหนึ่งภาวะของเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นไขมันพอกตับปริมาณมากแค่ไหนมันก็จะแบ่งเป็นตามเกรดอะค่ะเป็นระดับ
อืม ค่ะ
ครับ
พอกไขมันแบบระดับระดับเล็กน้อยระดับปานกลางแล้วก็ระดับรุนแรงนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งแล้วแต่เด็กโดยส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ ปีก็อาจจะถึงภาวะที่เป็นถ้าเราทิ้งไว้โดยที่ไม่ป้องกันแล้วเซลล์ตับโดนทำลายไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ที
ค่ะ
ทีนี้ในสามระยะที่อาจารย์พูดถึงนะครับว่าระยะแรกเนี่ยมันเริ่มไปสะสมแล้ว ถ้ารู้ตัวนี่นะฮะมีวิธีการอย่างไรบ้างไหมที่จะทำให้มันกลับมาเป็นปกติ
ค่ะก็คือในระยะแรกถ้าเริ่มคิดว่าน้องเนี่ยมีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นไขมันพอกตับนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องดูอ้วนอ้วนระดับรุนแรงนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีประวัติคุณพ่อคุณแม่มีภาวะเสี่ยงที่จะเป็น
ครับ
เอ่อเป็นเบาหวานเป็นความดันไขมันโลหิตสูงร่วมด้วยตรงนี้คือกลุ่มเสี่ยงก็แนะนำให้มาตรวจก่อนนะคะถ้าตรวจแล้วอัลตราซาวด์เป็นการตรวจอัลตราซาวด์ในการตรวจที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้เจ็บตัวนะคะ
อืม
ครับ
เมื่อพบว่ามีไขมันพอกตับแล้วเราก็รีบให้การตรวจเพิ่มเติมว่าเขามีตับอักเสบหรือยังก็จะมีการตรวจโดยการเจาะเลือดเพิ่มเติมดู
ค่ะ
ครับ
ว่าตับเขาเริ่มอักเสบไหมถ้าตรงนั้นเนี่ยมีระดับที่ไม่ได้รุนแรงมากนะคะเราจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยรักษาได้ดีที่สุดก็คือการลดน้ำหนักก่อนลดน้ำหนักร่วมด้วยกับการออกกำลังกายแล้วก็เลือกชนิดรับประทานอาหารให้เหมาะสม
ครับ อืม
นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนอกจากอัลตราซาวด์แล้วนะครับ มันยังมีวิธีการอย่างอื่นไหม หรือมีอาการแสดงทางร่างกายอย่างอื่นไหม ที่แสดงบอกว่า เอ้ย คนนี้เนี่ยไขมันเยอะแล้วนะ
คืออันนึงที่อย่างที่บอกว่าเด็กไขมันพอกตับเนี่ยค่ะจะสัมพันธ์กับภาวะดื้ออินซูลิน
ครับ
ในกลุ่มนี้ที่เป็นภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยจะมีลักษณะที่ที่ชัดอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตได้นะคะก็จะมีลักษณะรอยสีดำที่บริเวณรอบคอแล้วก็
ค่ะ อืม
อืม
บริเวณตามรอยข้อพับต่างๆแล้วก็บริเวณที่ร่างกายเสียดสีกันซึ่งตรงนี้เป็นรอยสีดำที่ไม่สามารถเช็ดล้างออกเหมือนไม่เหมือนขี้
ค่ะ อืม
อ๋อ
ไคลนะคะก็จะขัดออกไม่ได้
อือฮึ
ค่ะอันนี้เป็นอีกอาการหนึ่งที่บ่งบ่งชัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ลักษณะอีกชั้นนึงก็คือเป็นลักษณะอ้วนอ้วนแบบลงพุงมากๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ภาวะของเด็กที่ดื้ออินซูลินที่อาจารย์บอกว่าในบางกลุ่มเนี่ยไม่ไม่ได้อ้วนมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วการควบคุมอาหารล่ะคะประเภทไหนที่ทานได้บ้างทานไม่ได้บ้างอะคะ
จริงๆก็คืออาหารนะคะก็คือทานอาหารให้ให้ตามหลักปกติแต่ว่าให้ลดอาหารที่ประเภทของมันของทอดของที่น้ำตาลสูงเครื่องดื่มน้ำตาลสูงมากๆอะค่ะเพราะตัวพวกนี้คือไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือแป้งน้ำตาลทั้งหมดก็จะเปลี่ยนถ้าเราถ้าน้องไม่ได้ใช้พลังงานไปให้หมดเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็จะไปสะสมในตับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อืมอาจารย์เคยเจอภาวะที่เคสรุนแรงในเด็กไหมคะ
ที่เจอก็จะเป็นในกลุ่มที่แค่ตับเริ่มอักเสบนะคะแล้วก็พอเขาเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะโดยส่วนใหญ่ค่าการทำงานอักเสบของตับเนี่ยลงมาเป็นปกติได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเรียกว่าหายขาดเลยไหมคะอาจารย์
คิดว่าหายขาดนะคะคงต้องติดตามติดตามระยะต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ทีนี้เวลาที่ตั้งแต่เริ่มพอก
อืม <chuckles>
นะฮะจนกระทั่งว่าพอรู้ตัวแล้วเนี่ยรักษาหายเนี่ยนะครับเวลามันจะห่างต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
คือจริงๆแล้วคือถ้าถ้าพอรู้ปุ๊บอะค่ะก็คือแนะนำเลยต้องรีบลดน้ำหนักออกกำลังกายนะคะก็คือถ้าลดส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมาเป็นปกติภายได้ในระยะเวลาแบบไม่ถึงสองเดือนนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเด็กนักจะลดน้ำหนักไม่ค่อยได้ในช่วงนี้อาจต้องใช้ระยะเวลานานกว่านั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
อาจต้องคอยติดตามอะค่ะว่าลักษณะว่าแนวโน้มตับอักเสบจะดีขึ้นในระยะเวลาแค่ไหน
อืม
สมมุติว่าถ้ามาเจอเราระยะสุดท้ายเนี่ยมีวิธีการรักษาไหมครับ
อย่างที่หนึ่งคือต้องดูว่าตับแข็งเขาเป็นระดับไหนรุนแรงแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
อาจต้องมีการตรวจเพิ่มเติมโดยการตรวจโดยการเจาะเนื้อตับอะค่ะเพื่อตรวจ
อืม
อืม
ดูพยาธิสภาพในตับว่าเป็นระดับไหนแล้ว
ค่ะ
ค่ะโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตับแข็งแบบรุนแรงแล้วอาจจะไม่ได้อาจจะไม่มีการรักษาค่ะต้อง
อืม
อืม
เป็นการรักษาโดยการเรื่องตับแข็งโดยตรงก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเอ่อเปลี่ยนตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเรื่องนี้
ก็ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะอาจารย์แล้วเนื่องจากอาหารการกินอาจารย์ก่อนหน้านี้ก่อนเข้ารายการอาจารย์บอกว่าเรื่องของการให้ยา
อืม ครับ
ถ้าเด็กบางคนที่ได้รับยามากๆหรือพวกจำพวกสเตียรอยด์ก็มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องของไขมันพอกตับได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะในเด็กที่
มันเกิดจากอะไรอะคะในยาเนี่ย
เออยามันจะเป็นฮอร์โมนสเตียรอยด์ตัวหนึ่งอะค่ะมันก็จะไปกระตุ้นเรื่องการทำงานของตับเหมือนกันแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นพวกฮอร์โมนของตัวสเตียรอยด์เองอะค่ะมันก็จะไปภาวะสัมพันธ์กับภาวะดื้ออินซูลินเหมือนกันก็ทำให้มีผลต่อเรื่องนี้เหมือนกันตามมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเด็กที่ยังต้องรับสเตียรอยด์อย่างต่อเนื่องอะคะอาจารย์เนื่องจากอาจจะรักษาโรคอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วเราจะคงภาวะแบบนี้หรือว่าจะรักษาเด็กคนนั้นยังไงอะคะ
คือส่วนใหญ่อะค่ะถ้าเด็กที่กินระยะเวลานานๆนะคะมันจะเป็นพวกกลุ่มที่อย่างเช่นพวกโรคภาวะ nephrotic syndrome หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยกินจนกระทั่งมีภาวะ เอ่อคือจริงๆเขาก็ต้องเช็ค คือการกินสเตียรอยด์มันจะมีข้อบ่งชี้อันนึงอยู่แล้วอะค่ะว่าให้เช็คการทำงานของการทำงานของตับร่วม
ค่ะ
อือฮึ
ด้วย เมื่อพบการทำงานของตับมีการผิดปกติไป
อืม
มักจะส่งตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็จะพบว่ามีไขมันพอกตับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอัน
อืม
อืม
นึงก็ตามเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นการตับอักเสบจากภาวะอะไรก็ตามก็ต้อง
ค่ะ
ต้องเจาะตรวจหาสาเหตุของพวกไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ด้วยอะค่ะว่า
ครับ
อืม
เขามีด้วยหรือเปล่า
อือฮึ
ค่ะ
นะคะ
แล้วความแตกต่างล่ะคะระหว่างไขมันพอกตับในผู้ใหญ่กับเด็ก
ค่ะ
ความอันตรายมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
คือถ้าเป็นอย่างกลุ่มเด็กอะค่ะคือเราเนี่ยก็คือจริงๆสาเหตุก็คือเป็นตัวหลักคือไขมันนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลดีกว่า แล้วก็ไม่ได้รุนแรงเรื้อรังเหมือนระดับของคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเกิดจากตับไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์หรือเป็นพวกไวรัสอักเสบ
ค่ะ อ๋อ
บี หรือ ซี ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะทำลายเซลล์ตับค่อนข้างรุนแรงมาก
ค่ะ คือเหมือนสาเหตุที่มาเนี่ยมันต่างกันใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นพอตับอักเสบระดับรุนแรงของไวรัส บี ไวรัส ซี หรือไม่จะเป็นพวกแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำลายเซลล์ตับไปบริเวณกว้างและรวดเร็ว
ค่ะ อืม
ตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติเนี่ยน้อย
ครับ
ค่ะ
กว่าของเด็กเยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
คือฟังมาแบบนี้แล้วจริงๆเรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เรารับประทานไขมันเข้าไปเยอะอย่างเดียวนะคะอาจารย์
ใช
ปัจจัยอื่นๆนี่มันก็
่
เยอะไปหมดเลยนะคะมันคงจะต้องดูแลรักษาตัวเองในในหลายๆด้านด้วยอาจารย์โดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังกาย
แล้วแล้วฟังจากอาจารย์แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไอ้ปัจจัยอื่นตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อ สำคัญพอๆกับรับประทานไขมันเข้าไปเสียอีก
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เผลอๆจะอันตรายกว่าซะด้วยนะคะอาจารย์
อืม
ที่อยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นส่วนสำคัญทีเดียวนะคะ เรื่องของการ
ใช่
รับประทานอาหารของเด็กๆเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นรายการว่าพฤติกรรมนะคะของเด็กๆในการทานอาหารเนี่ยเปลี่ยนไป เรื่องของ
ครับ
snack เรื่องของขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเรื่องของอาหารที่มีเอ่อ
มันเยอะ
อาหารมันเยอะๆนะคะ
อืม
หรือว่าเลียนแบบพฤติกรรมนะคะของชาวตะวันตกเนี่ยมาซะเยอะ ตอนนี้มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเป็นโรคอ้วนเยอะขึ้นด้วยอะค่ะ
คืออันนึงคือเราก็ต้องหนึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ความตระหนักให้ความสนใจแล้วก็
อืม
กินกินอย่างนั้นให้คุณน้องเห็นน้องเขาก็อยากทานต่อ
โอ้อาจารย์อันนี้สำคัญใช่
<laughs>
คือไม่ใช่ว่าจัดลูกให้ลูกทานแต่อาหารมีประโยชน์ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยยังคงทานขนมเค้กทาน
ทาน
อืม
แฮมเบอร์เกอร์อะไรให้ลูก
อ
ใช่
เห็นใช่ไหมคะ
า
ค่ะอันนั้นคือคุณพ่อแม่ต้องตระหนักแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องนะคะอย่าง
เออ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่สองก็คือจะเป็นพวกเรื่องอาหารที่เลือกให้เขาทานควรจะต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์จริงๆอาหารที่ไม่จำเป็นเช่นของหวานมากเกินไปของทอดพวก
ค่ะ ค่ะ อืม
snack อย่างที่กล่าวไปแล้วก็ไม่ควรจะต้องรับประทานเพราะว่าไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
มีประโยชน์แล้วก็เหลือใช้แน่นอน <laughs> แล้วอันนึงก็คือเรื่องการออกกำลังกายค่ะก็คงต้องเน้นนะคะ
ค่ะ อืม
อือฮึ
บางทีเด็กบางคนไม่ได้ออกกำลังกายไม่มีเวลาแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดน้องเขากิจกรรมอยู่ที่แต่ทีวีหรือเกมนานๆเกิน สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้เผาผลาญพลังงานที่เขา
ค่ะ
อืม
ได้รับประทานเข้าไปเพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องจำกัดเรื่องการดูทีวีการอยู่นิ่งๆนานๆของเขาที่เล่นเกมเล่น
อืม ค่ะ
iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะควรจะต้องให้เขามีการลุก
อืม ค่ะ
<chuckles>
ลุกทำกิจกรรมบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะมีการเคลื่อนไหวของร่างกายบ่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างน้อยเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยวันละยี่สิบนาทีก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืม ใช้พลังงานไป
ตอนนี้คงต้องถามว่ามีมีคนหรือว่ามีเด็กมาหาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของโรคไขมันพอกตับเนี่ยเยอะขึ้นไหมคะ
คือช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าในเด็กกรุงกทมเราอะค่ะพบว่าเด็กภาวะอ้วนค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะอะค่ะ
ค่ะแล้วสถิตินี้ก็น่าจะมีแนวโน้มไปในทางที่สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ไหมอาจารย์
เด็กป หก ป หกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยเด็กเล็กๆอาจจะไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่นะคะ
ไม่ต้อง
อืม
แต่พอคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังแบบเอ้ยยังน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเริ่ม
ครับ
<laughs>
ใช
เข้าเข้าสู่ภาวะเริ่มสาวเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
อืม
ประถมปลายก็จะเริ่มสนใจขึ้น
อืม
ค่ะ
นะคะ
เพราะจริงๆก็ก็จะต้องบอกว่าบางทีนะคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องคนอื่นบอกโอ้ยน่ารักนะอ้วนจ้ำม่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าใช่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลหรือเป็นอันตรายตามมาได้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ยาที่รักษาโรคไขมันพอกตับในเด็กโดยตรงก็ยังไม่มีการศึกษาที่ได้ข้อมูลที่เพียงพอด้วยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องเน้นคือต้องเรื่องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่อง
เรื่องอาหารอย่างเดียว
อืม
อาหารแล้วก็การออกกำลังกาย
ค่ะโดย
นะคะ
ครับ
เฉพาะถ้าเกิดว่าสังเกตว่าลูกมีพฤติกรรมผิดปกตินะคะหรือว่ามีลักษณะของร่างกายอะไรที่ผิดไปจากเดิมเนี่ยมาหาคุณหมอดีกว่านะคะตรวจเช็คตั้งแต่เนิ่นๆนี่ก็ยังรักษาได้ทันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ครับ อ่าขอบคุณนะครับ
ค่ะดีค่ะดีค่ะ
ฟังมาแบบนี้แล้วเนี่ยพ่อแม่มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะในการที่จะดูแลเรื่องของประโยชน์ทางคุณค่าอาหารให้กับคุณลูกๆนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดลูกๆรับประทานแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ภาระหนักนี่ก็จะกลับมาอยู่ที่พ่อแม่อีกนั่นแหละค่ะ
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะเดือนนี้นะครับคุณรินเป็นเดือนธันวาคมวันหยุดก็เยอะงานเลี้ยงก็เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าปล่อยให้ลูกรับประทาน แล้วก็มัวแต่เอ่อเล่นเกมหรือว่าดูทีวีอย่างเดียว
ค่ะใช่
ชวนลูกๆไปออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ได้เอ่อผลดีทั้งในเรื่องของการเผาผลาญอาหารแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะ รวมถึงมีกิจกรรมในครอบครัวที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพก็สามารถที่จะอีเมลมาได้นะคะที่
ครับ
สามสิบเจ็ด องศา แอท เวชธานี ดอท คอม ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูรายการย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube นะคะโดย search คำว่า vejthanitvc ด้วยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่ พร้อมกับเรื่องราวดีๆ เช่นนี้เกี่ยวกับสุขภาพได้อีกนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีที่ช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 ศูนย์